Here it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for Did we stop growing cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me.
Kikzy Lady Go Around Kikzy Lady Go Around สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาที่สวนกล้วยไม้นะคะ แล้วก็มาชิมกาแฟสดอร่อยๆด้วย เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าเราจะพาไปเจอเจ้าของฟาร์มนะคะ แล้วก็มาแนะนำกล้วยไม้ดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นตามกันไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตะวันนะคะ จากสวนกล้วยไม้ Tawan Orchid ค่ะ จะเป็นพวกแอสโคนะคะ ก็จะสีสวยหน่อยนะ จะออกสีส้มๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะ
ค่ะ นี
นี่เลย
่ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้อะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะซื้อไปปลูกที่บ้านเนี่ยดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ แค่นั้นเองค่ะ
อืม ออกดอกยากไหม เดือนหนึ่งจะออกสัก สักกี่ดอกเอ่ย ปกติแล้ว
เดือนหนึ่งจะออกสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ลูกไฟเฟรนชิพค่ะ
อุ๊ย น่ารักจังเลย
หอมด้วยนะ
หอมด้วยเหรอคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
ตัวนี้ถ้าสนนราคาตลาดขายอยู่ที่เท่าไรคะ
ขายอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทค่ะ ถึงสองร้อยห้าสิบ
เออ คือมีดอกไหมที่ขายน่ะ
มีค่ะ
มีใช่ไหม ว้าว ไม่แพงนะคะ แล้วกว่าจะเดือนหนึ่งจะออกดอกประมาณกี่ครั้งอะคะ
เดือนหนึ่งประมาณ สอง ครั้งประมาณเนี้ยแหละค่ะ
โอ้ สวยมากเลย แล้วก็ออกดอกค่อนข้างบ่อยด้วยเนาะ ดูแลไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากเหมือนกันเลยค่ะ
ต้องอยู่ในบรรยากาศแบบไหนคะ
ก็รำไรประมาณนี้แหละค่ะ
อืม โอเค
ตัวนี้ค่ะจะเป็นลูกช้างนะคะ
ชื่ออะไรนะลูก
ช้างค่ะ
ลูกช้างอืมคนคนนิยมเลี้ยงมากที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรราคาไม่
หอมมากๆ แล้วก็
อ๋อ มีกลิ่นใช่ไหม
ราคาถูกด้วย
อื ม
แล้วก็ออกดอกทั้งปี ออกแบบอันนี้ก็โรยแล้วก็อันใหม่ก็ออกมาเลย
ออกโอ้ยอันนี้เดี๋ยวแอบไปดูอันนี้หน่อยซิอันนี้ดอกเยอะมาก
ได้เลย
โอเคค่ะ
นี่คือใกล้จะเต็มช่อแล้ว เดี๋ยวสีเขาก็จะออกมากกว่านี้นิดนึง
อืม อื
ค่ะ
ม ค่ะ สวยมากเลยอ่ะเขามีความจุ๋มจิ๋มเนาะ
ใช่เลย ค่ะ
เขามีความน่ารัก อ่า โอเคค่ะ แล้วอาเห็นข้างหน้าดอกสีขาว พาไปดูหน่อยเร็ว
ขาว
สีขาวอมม่วงๆ ใช่แคทเธอรียาหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ เป็นแคทริยา
โห
อืม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาว่าน่าจะแพงที่สุดหรือเปล่า
อันนี้ประมาณสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทใช่ไหม เขาบอกว่าดอกแคทเธอรียานะ คือสมัยตอนที่อาเป็นสาวๆเนี่ย ดอกแคทเธอรียาเป็นดอกที่แพง เป็นกล้วยไม้ที่แพงมาก แล้วก็เลี้ยงยากมาก อันนี้เลี้ยงยากไหมลูก
อันนี้ง่ายมาก
สมัยนี้ <laughs> เลี้ยงง่ายมากเลยเหรอ เออ
ค่ะ
เดือนนึงจะออกดอกสักประมาณกี่ครั้งคะ
เดือนหนึ่งประมาณครั้งเดียวอะค่ะเดือนละครั้งค่ะ
อ่า โอเค สวยมากเลยค่ะ แล้วก็สีเหลืองนั่นล่ะ แนะนำสีเหลืองอีกทีนึงลูก
อันนี้เป็น Port of Paradise ค่ะ
อืม เขาเหลืองหรือเขาเขียวอ่อนๆ
เหลืองเขียวๆอธิบายไม่ถูกค่ะ
<laughs> อันนี้นิยมไหมคะ เป็นที่นิยมไหม
ก็นิยมค่ะ
ค่ะ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เราก็ได้เที่ยวชมสวนกล้วยไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ ตะวันอยากฝากอะไรถึงทุกคนที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ไหม
ก็
มา
ส่วนที่ปราจีนบุรีนะคะ ก็มาแวะชมได้ค่ะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ
ว้า ว อะไรอร่อยสุด
ที่ signature ของร้านจะเป็น coffee caramel ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะ เดี๋ยวพาอาไปด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
어쩜 이렇게 하늘은 더 파란 건지 오늘따라 왜 바람은 또 완벽한지 그냥 모르는 척 하나 못 들은 척 지워버린 척 딴 얘길 시작할까 아무 말 못하게 입 맞출까 눈물이 차올라서 고개를 끄 흐르지 못하게 또 살짝 웃어. 내게 왜 이러는지 무슨 말을 하는지 오늘 했던 모든 말 저 하늘 위로 한 번도 못했던 말 울면서 할 줄은 나 몰랐던 말 난요 오빠가 좋은 걸 어떡해. 새로 바뀐 내 머리가 별로였는지 입고 나왔던 옷이 실수였던 건지 아직 모르는 척 기억 안 나는 척 아무 일 없던 것처럼 굴어볼까 그냥 나가자고 얘기할까. 눈물이 차올라서 고개를 들어 흐르지 못하게 또 살짝 웃어. 내게 왜 이러는지 무슨 말을 하는지 오늘 했던 모든 말 저 하늘 위로 한 번도 못했던 말 울면서 할 줄은 나 몰랐던 말 난요 오빠가 좋은 걸 어떡해. 이런 나를 보고 그런 슬픈 말은 하지 말아요. 철없는 건지 조금 둔한 건지 믿을 수가 없는 걸요. 눈물은 나오는데 활짝 웃어. 네 옆을 막고서 막 크게 웃어. 내가 왜 이러는지 부끄럼도 없는지 자존심은 곱게 접어 하늘 위로 한 번도 못했던 말 어쩌면 다시 못할 바로 그 말 나는요 오빠가 좋은 걸 하나 둘 I'm in my dream. 이렇게 좋은 날.